สวัสดีครับผมสวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกท่านกันด้วยนะฮะหลังจากที่ผมรีวิวกองหน้ามาคัตแรดฟอร์ดไปนะครับมีเพื่อนๆ FC หลายคนหลายคอมเมนต์มากๆเลยครับคุณผู้ชมบอกว่าพี่บอกว่ามาคัตแรดฟอร์ดเก่งอ่ะพี่ลองเล่นอีซักดูหรือยัง มันขนาดนั้นเลยวะน้องเห็นคนอวยกันจังเลยไม่ว่าจะเป็นกลุ่ม Fcmobile นะครับอวยกันขนาดนี้จะไม่ลองก็ไม่ได้นะครับจริงๆผมไม่เคยเล่นมาก่อนนะสำหรับตัวนี้นะครับแต่ว่าเคยเจอมาบ้างนะครับทุกคนเคยเจอมาบ่อยเลยแหละเดี๋ยววันนี้มาดูกันเดี๋ยวผมจะลองเล่นให้ดูนะครับว่าจะเข้ามือหรือเปล่านะทุกคนนะ
Okay.
ผมติดตามมาแล้วนะครับสำหรับอเล็กซานเดอร์อีซักเราจะซื้อแรงแดงมาใช้ครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าอเล็กซานเดอร์อีซักมันจะเก่งสมคำล่ำลือเก่งสมคำที่เขาอวยกันหรือเปล่านะครับเดี๋ยวนี้จะมาเล่นให้ดูกันแล้วกันนะฮะ
เติมเกม PowerPay นะครับก็เป็นเพจที่ทำให้ผมลาออกจากการเป็นสายฟรีอย่างถาวรเลยครับเพราะว่าไปเห็นโพสต์นี้อีกทั้งแอดมินยังตอบแชทได้เร็วมากๆไม่ว่าทุกคนจะทักไปตีหนึ่งตีสองตีสามก็ตอบเร็วนะครับเพราะว่าร้านเนี่ยบริการเปิดตลอด 24 ชั่วโมงสโลแกนของร้านนะครับเติมถูกเติมง่ายเติมไวปลอดภัยไร้ refund 100% ส่วนตัวผมเองก็ใช้บริการที่นี่มานานมากแล้วไม่เคยมีปัญหาอะไรเลยครับมีแต่ความคุ้มค่าถ้าทุกคนสนใจนะครับลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยหรือไม่ก็ add Line ไปได้เลยนะครับ @PowerPay นะครับมีหลายเกมให้เลือกเติมมากๆทุกคน
Okay.
โตฮะแทงมาอีซักปึ๊บหนึ่งที เฟกหลุดดีแบบนี้เอาตัวมาชิปแบบไอ้เหี้ย ปึ๊บ ปึ๊บเอามาไงมายังไงเข้าพวดเหรอ ปึ๊บปั่นโค้งของด้วยซ้าย ฮะ เอาหลุดเฉย หลุดเฉย ยิงแบบสายก้อยไปดิ ตอกหนึ่งทีครับ ตาอ้อมโลกไปแล้ว ปึ๊บปึ๊บเข้าใน ดูความผิวดิ นี่ไง ปึ๊บ power shot เลยละกันอุ้ยเข้าได้ไงโคตรคม ไปแล้วฮะ ไปแล้วฮะเร็วอยู่มีความเร็วมีความเร็วปั่นโค้งโค้ง เปิดโฉบมาแล้ววิแม่งตัวสูงว่ะเอาไหน fake shot ยิง ผมจัดว่ะทุกคน ต่อครับ ต่อแล้วไม่ต้องตามอ่ะบอกเลยมีคุณสมบัติเลี้ยงเร็วอยู่ เลี้ยงเร็วอยู่ fake shot หนึ่งทีก่อนที่จะยิงด้วยขวาโค้งโค้งนะครับ ปึ๊บ ประจำตำแหน่งหน่อยครับประจำตำแหน่งหน่อยดูการเปิดมง นี่ไงแทง ตอก ไปแล้วถ้าได้ตอกไม่ต้องตามอ่ะบอกเลย นี่ไงเต็ม ไปแล้ว วิ่งหลุดเดียว หลุดเดียวดีหำ ยิงด้วยซ้ายวิ่งทั้งซ้ายทั้งขวายิงได้หมด เรามาดูแบบเต็มเกมกันบ้างแล้วกันนะครับผมนะหลังจากที่ผมได้ลองเล่นลองจับอีซักหลายๆเกมแล้วเนี่ยผมรู้สึกว่าอีซักตัวนี้นะครับเก่งเหมือนกันนะคุณผู้ชมนะเรื่องหาพื้นที่อะไรแบบนี้สมคำล่ำลือครับเก่งจริงมีความเร็วด้วยนะครับถ้าเทียบกับแรดฟอร์ดนะความเร็วใกล้เคียงกันแต่ว่ายังสู้แรดฟอร์ดไม่ได้นะนิดนึงนิดนึงเรื่องความเร็วในความรู้สึกผมนะแต่ว่า ที่แตกต่างจากแรดฟอร์ดไปเลยก็คือความคมครับ คือแบบความคมเทียบกันไม่ติดเลยกับแรดฟอร์ดอะแรดฟอร์ดแม่งยิงห่าอะไรก็ไม่รู้แต่ว่าอีซักนี่คือแบบซ้ายก็ได้ขวาก็ได้ ไม่ว่าจะหลุดไปมุมไหนอีซักยิงได้หมดครับคุณผู้ชมแล้วคมด้วยเอาจริงๆมาเดี๋ยวเรามาดูแบบเต็มเกมกันดีกว่านะครับมาดูการหาพื้นที่แล้วก็เดี๋ยวผมจะแนะนำด้วยว่าอีซักเนี่ยเหมาะกับคนที่เล่นสไตล์ไหนนะครับเล่นบอลสไตล์ไหนนะครับคุณผู้ชมแรงล้านนะฮะเพิ่งรีใหม่ๆแพ้ไปแล้ว1เกม <laughs> เกมนี้เจอคนที่ OVR น่าจะสูงกว่าผมนิดหน่อยนะครับแล้วกองหน้าของเขาเป็นอเล็กซานเดอร์อีซักเม็ดส้มผมเม็ดแดงเรามาวัดกันเลยน้อนๆว่าใครมันจะเหนือกว่ากันเขามีคู่ R9 นะครับทุกคนอเล็กซานเดอร์อีซักเนี่ยผมว่าเหมาะกับคนที่ชอบเล่นเกมโต้กลับเหมือนกันเพราะว่ามีคุณสมบัติเลี้ยงเร็วนะครับแล้วก็ยิงได้ทั้งซ้ายทั้งขวานะแต่คนที่เซตเกมก็เล่นได้เราเปิดมามันจะเปิดโหม่งผมเลยอะ เราได้สวนดิเปิดโหม่งเหรอเปิดโหม่งใช่ปะ มาครับ เปิดโหม่งใช่ปะโอเต้วิ่งนำทางให้แทงไปลูกนี้ ชอบเปิดโหม่งใช่ไหมเพื่อนชอบเปิดโหม่งใช่ไหมเฟกทีเปิดโหม่งใช่ไหมเพื่อนอุ้ย นิดเดียว ตัดได้แม่งก็เสียบอลไวเกินบางทีอะ กูลิสอนอยู่กูลิสอนอยู่สลิบาเพื่อน อะไรอะ ฮะ คืออะไรวะ ทำไมมันเป็น tackle อย่างนั้นวะสลิบาดู นั่น งง <laughs> ก็จะปวด ฟึบ ชอบเปิดหม่งใช่ไหมเพื่อนชอบเปิดหม่งใช่ปะ ชอบเปิดหม่งใช่ปะอีซักเอาให้หน่อยดิอีซักเอาให้หน่อยดิอุ้ย คือมันเปิดหม่งดีเหมือนกันนะอเล็กซานเดอร์อีซักอะเพราะว่ามันเป็นตัวที่มีความสูงมีส่วนสูงที่ดีนะครับน่าจะ190กว่าเนี่ยนะถ้าผมจำไม่ผิด เอ๊ดักได้ครับลูซิโอ แถมที่ยวนครับ ฝึกหนึ่งทีเราไปแล้วไปแล้วไปแล้วฮะ fake หนึ่งทีอุ้ยไม่ผ่านวะ fake ทีไรไม่มันติดตลอดเลยวะ บางทีก็ fake หลุดเอาแล้วส่งพลาด นี่ไง อีซักไง ยังไงก็ยิงได้ไม่ว่าจะมาในรูปแบบไหนก็ยิงได้หมดดูครับลูกนี้ ตอนแรกผมคิดว่านี่จะยิงแล้วนะมาตัวเหมือนมันจะรู้นะเพราะผมมารีวิวอีซักมันเลยปล่อยให้ <laughs> ตีเสมอได้แล้วครับผม1-1ตอนนี้กลับมาเสมอกันอีกหนึ่งครั้งนะครับ บอลไปเข้าทางมันตลอดเลยวะ เฮ้ย ไม่เอานะเพื่อนนะ โอ้โห อีซักมันเป็นตัวที่โหม่งดีอยู่แล้วอะทุกคนมันมีความสูงแล้วก็ คือถือว่าครบเครื่องเหมือนกันเป็นกองหน้าที่ครบเครื่องโหม่งได้ยิงได้เลี้ยงก็ดี ผมถึงว่าเขาอวยกันจังเลยเลี้ยงเปิดโหม่งใช่ไหมขอคืนบ้างนะเพื่อนนะ เอาคืน คนละเรื่องนี่ซักผมกับอีซักเขา ได้อยู่เอ้ย ล้ำปะไม่ล้ำไม่ล้ำก็ปั่นโค้งๆนี่ครับ โยฮันครับครับน้องๆ มันเก่งจริงวะไอ้ห่าเนี่ย แล้วหมดเลยแม่งตีนเสมอนาทีบาปซะด้วยเมื่อกี้เนี้ยกลับมาเสมอกันครับ2-2มาครึ่งหลังครับคุณผู้ชม ซักวิ่งแล้วแทงดิ ไปดิ เปิด มองไปดิอเล็กซานเดอร์อีซัคครับตอนนี้ลุ้นแฮตทริกแล้วฮะคุณผู้ชมบอกว่ามันโมงดีตัวเนี้ย การหาพื้นที่ในการโมงของมันนี่คือแบบไม่แพ้กองหน้าตัวท็อปๆเลยนะทุกคนนะ แล้วรูปร่างมันดีด้วยแต่ถ้าเทียบกับแรดฟอร์ดนะ ดีกว่าแรดฟอร์ดอยู่นิดนึงกินนิดนึง แพ้แรดฟอร์ดอย่างเดียวคือความเร็ว ล้ำเปล่าเพื่อนล้ำครับ อ้าวกดบุกแล้ว เฮ้ย หายละหายละ ดักมานะดักมานะ นี่ไงนี่ไงกดบุกเหรอมันจะเปิดโมงอย่างเดียวเลยอ่ะ เก็บไว้ อุ้ยได้อยู่ครับบันเดซา ไปแล้วจ้าขอสวน จังหวะนี้ผมจะสวน ธรรมตามีโซกเตสวิ่งขนานให้แต่ว่ายังไม่ให้ไปเองได้ไปเองได้ ไปเองได้เปิดโมงเหรอมันชอบเปิดโมงใช่ไหม อะไรอ่ะ อะไร ผมกดเปิดมันทำไมไปอย่างนี้วะ นี่ไง power shot เหรอ เราได้สวนด้วยไงโอ้ ทำไมมันไปอย่างนี้วะการส่งอ่ะโอ้โหได้ครับกุลิตได้อยู่ใจเย็นใจเย็น ไปครับแกเพจได้ฮะจังหวะนี้ได้สวน เอาแทงดิอีซักตอกหนึ่งทีแล้วไม่ต้องตาม ดูครับดูความเร็วดูความเร็วเฟกหนึ่งทีแล้วปั่นโค้งโค้งโอ้ยแฮตทริกไปดิอเล็กซานเดอร์อีซักนี่ไงเปิดโมงใส่พี่อะน้องไม่ต้องเปิดโมงอ่ะนี่ดู ปั่นโค้งโค้ง อย่างโหดเลยว่ะเก่งนะทุกคนนะเก่งสมคำล่ำลือจริงแต่ว่ามันมีข้อเสียคือจะจับบอลลั่นเท้าตลอดนะครับผม โดนแย่งอีกแล้วครับ เจนพวกเจนพวกนี่ไง ใจเย็นพวกเจนพวกนี่ไงมาตัวดักได้ ไปแล้วจ้า เราโต้เร็วด้วยไงอีซักไงแล้ว เฟกหนึ่งทีเราหลุดเลย หลุดเลย ตกมาก็ขอชิปแบบนิ่ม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  เก่งไหมเนี่ยทุกคนเก่งจริง โหดจริงมันจับทางยากนะเป็นตัวที่จับทางยากครบเครื่อง มีทั้งความเร็วทั้งความคมอ่ะ ความว่องไวก็ดีจะเล่นท่าจะอะไรแบบเนี้ย เล่นท่าได้แบบทันใจดีนะครับทุกคนนะ จบครับ 5-2 จับมืออีซักล่อไปประมาณ4เม็ดทุกคน อีซักยิงไป4เม็ดถ้าถามความรู้สึกส่วนตัวของผมนะอีซักกับแรดฟอร์ดอันไหนเก่งกว่ากัน ผมคิดว่าพอๆกันนะใกล้ๆเคียงกันแรดฟอร์ดจะได้ที่ความเร็วครับความเร็วแรดฟอร์ดจะเหนือกว่า อาจจะไม่เยอะนะแต่ว่ามันดูชัดอะว่าแรดฟอร์ดเร็วกว่านะครับก็ความว่องไวในการใช้ท่าใช้ skill แรดฟอร์ดเหนือกว่าครับแต่ว่าถ้าว่ากันด้วยเรื่องความคมเนี่ยว่าอีซักดีกว่าเยอะเลยเรื่องการหาพื้นที่การโหม่งการจบสกอร์แต่ว่าการหาพื้นที่อะแรดฟอร์ดก็ดีนะไม่ใช่ว่าไม่ดีนะครับดีเหมือนกันเรื่องความคมนี่แหละที่แรดฟอร์ดมันไม่ได้เรื่องเลยนะฮะ
Okay.
คือเท้าซ้ายมัน3นะครับแต่อีซักคือมัน 5-5 ไงมันจบได้ทั้ง2เท้านะครับมันเลยได้เปรียบไม่ว่าทุกคนจะอยู่พื้นที่ไหนจะอยู่ตรงไหนอีซักแม่งพร้อมจบสกอร์ตลอดเห็นไหมอย่างลูกแรกเนี่ย ไหลมาแบบอย่างนั้นยังยิงได้นะครับผมนะก็ถือว่าเก่งสมคำล่ำลือครับอ่ะผมยอมว่าเก่งกว่าแรดฟอร์ดนะครับแต่ว่าผมก็ชอบแรดฟอร์ดอยู่ดีนะโอเคครับคุณผู้ชมถ้าชอบคลิปวันนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวท่านผู้ชมลาไปเพียงเท่านี้กันแล้วกันนะฮะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมบ๊ายบายสวัสดีครับทุกคน